ชีวิตของคนเราสุขปนเศร้าเคล้าคลอกันไปแต่ถึงอย่างไร ชีวิต เราเป็นนายความสุขหาได้อยู่ที่ใจของเรา ทำหัวใจ
ผมกลับดีใจซะอีกที่ตัวเองมาเป็นมะเร็งเพราะว่า เออมันเหมือนกับว่า เราหายไปจากวงการไปนานอ่ะพอเราเป็นมะเร็งขึ้นมาเหมือนกับเอ้ย เหมือนกับมีคนยังไม่ลืมเราก็มีนะ หรือว่า
อยู่กับเธอมาตั้งนานก็พันผ่านแยกย้ายกันไป
มา มาบอกเราว่าเออ คนเราจะมีชีวิตอยู่ได้อีกเท่าไหร่
อยู่กับเธอมาเท่าไร
พอเราเป็นมะเร็งปุ๊บเราก็
จากกันไปตามกาลเวลา
เราต้องทำอะไรมากกว่านี้แล้วล่ะ
ทั้งบางท
แล้วก็เราต้องดูแลตัวเองมากกว่านี้แล้วล่ะแล้วก็บอกคนรอบข้าง
ีอาจมีเธอ เสนอ
มากกว่านี้แล้วล่ะ
เธอเข้ามา
ก็เลยต้องเขียนหนังสือออกมา
ไม่ต้องการมีเธอบางครา
เขียนหนังสือมะเร็งหัวเราะออกมาเพราะว่า
เธอก็มา
เรื่องราวที่ผมเขียนในมะเร็งหัวเราะเนี่ยมันจะมีทุกขั้นตอนเลยที่
อยู่ด้วยกัน
ก่อนเป็นมะเร็ง
ต้องคอยเข้าใจ
ช่วงรักษา
ทำอะไรบางทีปวดหัว
หลังจากเป็น แล้วก็ชีวิตปัจจุบันอยู่ในนั้นหมดเลย
คอยระวัง บางครั้งหวาดกลัวเพราะพันพัวเหมือนตัวติดกันฉันรักเธอรักนะมะเร็งแสนจะเซ็งเธอชอบแบ่งปันอยู่ที่ไหนก็ไปกับฉันรอสักวันเลิกกันดีกว่า เมื่อมองยา